จุจานไม่เกรงใจใครไปกับ Ford Everest คันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับลัตตี้นะคะ และช่องลัตตี้ขายฟอร์ดและวันนี้อีกเช่นเคยค่ะ เราอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะน้องรัฐก็จะพาคุณลูกค้าทุกท่านมาพบกับรถส่งมอบหล่อๆของน้องรัฐค่ะ ด้านหลังน้องรัฐเลยนะคะ Ford Everest นะคะเทรนนั่นเองค่ะ 2.0 ลิตรนะคะเทอร์โบเดี่ยวนะคะ 6 สปีดนะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะน้องรัฐพาคุณลูกค้ามาชมเป็นตัวแต่งนะคะ รอบคันเลยสำหรับคันนี้ลูกค้า request มาเลยว่าพี่ขอแบบแต่งสุลต่านนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยชมหรือว่ายังไม่เคยเห็นตัวรถจริง ๆนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวน้องรัฐพาชมนะคะ ตัวนี้ลูกค้าแบบบอกมาเลยว่าขอเป็นโจทย์พี่ขอเน้นแต่งสุลต่านแล้วก็แต่งเต็มรอบคันนะคะสำหรับด้านหลังน้องรัฐนะคะคันนี้ค่ะจะเป็น Ford Everest นะคะสำหรับตัวสีรถเดิมๆนะคะ จะไม่ใช่สีนี้นะคะ ลูกค้ามีการ wrap สีเพิ่มเติม ซึ่งตัวนี้เราดูแลให้นะคะ สีค่อนข้างพรีเมียมแล้วก็ luxury มากเลยสำหรับตัวนี้เป็นสีเทาเหมือนแบบเทานมหรือว่าเทาแบบพวกแลมโบนะคะนี้แบบหล่อๆเลยค่ะ หล่อมากนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ลูกค้ามีแต่งเป็นตัวชุดแต่งวิกเตอร์ด้วยนะคะ สำหรับตัวชุดแต่งวิกเตอร์มีอะไรบ้างไปดูค่ะ ด้านบนตัวรถนะคะหนักๆเลยนะคะบนฝากระโปรงตัวรถก็จะมีอะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ นี่เลยนะคะ ถัดไปค่ะเป็นตัวกระจังหน้าแลนดอนที่ลูกค้าค่อนข้างนิยมเลย หรือที่ลูกค้าเรียกกันว่ากระจังหน้า BM นั่นเองค่ะนี่ก็จะมีสีแดงตัดด้วยสีน้ำเงินนะคะ พร้อมกับไฟ 3 จุดลูกค้าเลือกสีได้นะคะ ถัดไปค่ะตัวนี้ค่ะลูกค้าก็จะมีส่งตัวชุดครอบไฟมาให้ด้วยนะคะ เพื่อทำให้ตัวดวงไฟนะคะโดดเด่นแล้วก็มีมิตินะคะ ถัดไปด้านล่างค่ะสเกิร์ตด้านล่างนะคะ จะเป็นสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ ลูกค้า request เลยว่าพี่ขอชุดแต่งโทนดำเงานะคะ เพื่อให้ตัดกับตัวสีรถสีเทาคันนี้นะคะ นี่เลย มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกที่ แสงสว่างค่อนข้างชัดและก็ไกลมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ถัดไปด้านข้างดีกว่าค่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ลูกค้า request ชุดแต่งคันนี้เป็นแบบสุลต่าน เพราะฉะนั้นโหลดเตี้ยลง 2 นิ้วค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเซ็ตเพิ่มมาเป็นตัวปีก ลูกหมากกันโคลงแล้วก็ตัวโช้ค Profender ด้านในนะคะ เห็นสีแดงๆด้านในไหมคะนี่ค่ะ สีแดงก็คือตัวโช้ค Profender เองค่ะสำหรับแม็กคันนี้นะคะเป็นแม็ก ตัวนี้นะคะเป็นแม็กแวมไพร์นะคะ รัดด้วยตัวยาง ดีเซนตินะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะแม็กขนาด 20 มาพร้อมกับดิสมาพร้อมกับตัวเบรก Brembo สีเขียวนี้เลยค่ะ นี่โดดเด่นแบบนี้เลยนะคะ สีมะนาวยอดฮิตของเราค่ะ ลูกค้าบอกว่าขับเดิมๆพี่ขอเดินดีกว่านะคะ ถัดไปนะคะด้านข้างนะคะ ก็จะมี2ตัว คิ้วกันศาสตร์ใส่เพิ่มเติมมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างค่ะลูกค้า สีนี้คือแบบสวยมากๆเลยนะคะ อย่างที่วัดบอกไปว่ารุ่นนี้คือรุ่นเทนะคะ แต่ว่าลูกค้าอยากได้เป็นแบบแต่งแบบรุ่นสปอร์ตนะคะสำหรับรุ่นเทนต้องแจ้งก่อนว่าด้านหลังนะคะ ไฟเขาจะไม่ได้มาแบบนี้นะคะ จะไม่มีตัวเอเวอเรสต์แบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ค่ะ รุ่นเทนค่ะ ฝาท้ายเขาจะเป็นแบบปกตินะคะ จะไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้า แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าอย่างที่บอกค่ะ ขอแต่งเทนให้เป็นสปอร์ตนะคะ น้องรัฐจัดให้ค่ะ ตัวนี้น้องรัฐเพิ่มเป็นตัวไฟท้าย signature มาให้ด้วยนะคะ นี่เรารอแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องขับสปอร์ตก็ได้นะคะ ในรุ่นเทนนั่นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว ฝาท้ายไฟฟ้าอย่างที่เราแจ้งนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะได้เป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้าไปด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ สามารถซื้อในราคาที่ R1392 นะคะ เหลือเพียง 1249 นะคะ แล้วก็ได้ตัวฝาท้ายไฟฟ้าเข้าไปด้วยนะคะ ตัวนี้แบบคุ้มและตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังเล็งอยู่นะคะ นี่เลย สามารถซื้อในรุ่นเทนได้ แล้วก็ถัดไปในส่วนด้านล่างค่ะ เป็นสเกิร์ตวิกเตอร์ท่อคู่นั่นเองค่ะ นี่ ตัวชุดแต่งจะค่อนข้างลับกันมากๆ แล้วก็เป็นตัวชุดแต่งที่ขายดีมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆ รถคันนี้หล่อถูกใจพี่ๆไหมคะ แล้วก็อย่างที่น้องรัฐบอกไปนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเทนนะคะ ราคาเต็มของตัวรถนะคะ 1,392,000 บาท แต่ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มาจากคลิปน้องรัฐนะคะ ราคานี้น้องรัฐไม่ขายนะคะ น้องรัฐดันส่วนลดให้เลย 143,000 บาท น้องรัฐขายเพียงราคาที่ 1,249,000 บาท เท่านั้นค่ะ อีกครั้งนะคะ 1,249,000 บาท เท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดที่มาจากคลิปน้องรัฐนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นแคมเปญได้เลย หรือว่าท่านใดอยากแต่งแบบนี้แจ้งได้เลยนะคะสำหรับคันนี้แต่ง 200,000 มีทอนนะคะ และลูกค้าท่านใดค่ะที่ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องรัฐด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าเราจะมาแนะนำการใช้งานตัวรถ หรือว่าแนะนำรถส่งมอบคันไหนยังไงฝากติดตามไปด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ อย่างที่น้องบอกนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ท่านใดคะที่อยากสอบถามข้อมูลแคมเปญนะคะ โทรได้เลย 0955259137 นะคะ เบอร์และ ID Line ตัวเดียวกันค่ะ น้องรัฐประจำที่โชว์รูมฟอร์ดพระราม 5 ทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ